สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม กับช่อง YouTube หมีสายมันสุรินทร์ครับผม อยู่กับอาจารย์ชัยครับ KOBELCO SK สองร้อยขีดแปด super ครับผม คันนี้ยังปล่อยนะพี่น้องนะ ใครสนใจก็สามารถมารับลองระบบได้ครับ วันนี้ก็รับผิดชอบตักใส่ดำครับ เอาขี้เลนออก เปิดถึงหน้าแข็งครับนี่ เดี๋ยวเอาไปเลยครับผมตลอดแนวครับ อีซูเดก้าครับร้อยเก้าห้าคาซีนอก น่าจะอูแถวทางพาดครับ คันนี้ ทีมงานจากเอ่อ แอล เอ ครับร้อยเอ็ดไปสับสองเลยครับลูกพี่ถนนอ่าทางขึ้นแข็งดีครับผม เป็นตากดินไว้ประมาณสี่ห้าวันแล้วครับ หยุดสงกรานต์เสียทีมีรถไถรูปหน้าเนี่ย เห็นเสียงมันอย่างเงี้ยผมเร่งแค่เลขเจ็ดเลขเจ็ดเองนะครับในคันนี้ ไม่เร่งเต็มแม็กครับ ครับ ทำทางไปเลยครับ ดันไปเรื่อยครับเพื่อจะเอาเอาขี้เลนออกให้หมด แล้วก็อ่าจะตัดรถดำออกครับจะได้เสร็จ มีแต่แมคโครแล้วทีนี้ มาแล้วถอยมาไอ้หนู มาเลนออกช่วยกันครับ เจอตอแน่ โอ้ใจมือนิ่งขึ้นเยอะเลยครับหลังจาก ไม่อยู่ผมมา ปีกว่าครับกับสองปี หนีไปขับให้ทีมงานอยู่แถวสุรินทร์ครับ เพิ่งตามตัวเจอครับเนี่ย ลูกน้องอาจารย์ตีครับนี่ มือขวา มีมือขวามือเดียวครับมือซ้ายไม่มี มือซ้ายโดนเมียตัดทิ้งครับ อันนี้ก็ ฮีโน่ครับ เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นายักษ์ รถดำก็เป็นงานรายวันครับวันละพันห้าครับ ชิวๆครับผมเหลือ เหลืออยู่แล้วครับวันละพันห้าเจ้าของรถครับไม่ได้ถ้าไม่ได้จ้าง คนขับครับ ถ้าจ้างคนขับก็ เหลือวันละ น่าจะพันหนึ่งร้อยครับ คนขับก็วันละสี่ร้อยแล้วครับรถดำ อันนี้ขับเองครับก็เหลือวันละพันห้าเต็มๆไปแล้วครับ ไม่ต้องลงทุนครับ ลงแค่ รถอย่างเดียว เอ็นเจี๊ยบครับรถดำ ทิ้งก็ไม่ไกลครับไปกลับประมาณ หกร้อยเมตรครับผม เอาไปทิ้งวัดครับ ต้องค่อยๆวิ่งครับไม่งั้น เลนกระชอก จังหวะที่รอคอยรถดำก็ แต่งแต่งดินไปก่อนครับเลย นี่ครับ เจาะทำทางไปเลยครับผม เอาดินแข็งมาปูครับนี่รถดำก็เข้าไปได้ถึง พอไอผิวดินด้านบนมีเป็นเลนครับต้องเอาเลนออกให้หมดก่อน ถึงจะเจอระดับครับงั้นถ้าเอาเลนขึ้นมาก็ทำคันไม่ได้ครับเสียเวลา ฝังก็ มันก็ ไม่ได้ครับฝังมันต้องมี ดินไปกองให้เขาครับให้เขามาตรวจ ทุกอย่างต้องทำให้รอบคอบครับผม อยู่กับเจ้าล็อกครับตำนานล็อกกี้ร้อยเก้าห้า ตำนานนี่วันตายครับรุ่นนี้ ประหยัดน้ำมัน ไป ออกตัวออกตัวสบายสบายประหยัดเปลืองท้ายครับผม ไม่ค่อยไปไปครับหลายๆใบเนี่ยครับ ถ้าเจ้าของขับเองก็จะเป็นอย่างนี้ครับนิ่มๆไม่เรื่อย ถนอมรถไปครับผม ใช้กับ นานๆครับผม ถ้าใครไปถนอมเนี่ยโอ้ ซ่อมบ่อยครับอะไรก็แพงครับค่าช่างก็แพง ดันดินขึ้นมาไว้ข้างบนครับ เอามาตากแดดไว้ แล้วค่อยมาเก็บทีเดียวดึง slope ทีเดียวครับ จังหวะที่รอรถดำครับ ทำงานตลอด อันนี้มัน ต่อลูกพ่วงด้วยได้ด้วยครับนี่ ทีมงานมาจากศรีสะเกษเนี่ย สิบล้อนี่ก็วันละสองพันครับ สิบล้อในบ่อมีคันเดียวครับ เอามาเยอะไม่ได้ครับมันวิ่งวิ่งทางเป็นเสียหมดครับเนี่ย ถ้าหกล้อวิ่งด้วย ถ้าวันนี้ถูกลอตเตอรี่ครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อแมคโครมาอีกสามคันครับ เอาโคเบทั้งหมดเลยครับสามคัน ซื้อลอตเตอรี่ไว้ประมาณห้าใบครับ ถ้าถูกวันนี้ก็ จัดเลยครับพรุ่งนี้โคเบมันลงบ่อนี้อีกสามคันครับ ออกตัวครับผม เอ้ย นิ่มเลย โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ สับสองแล้ว